เสร็จแล้วจ้าคุณผู้ชมสำหรับเมนูต้มยำทะเลรวมมิตรหม้อไฟจ้า ว้าว เย้ หุยอุ๋มขอยากซดน้ำโกกๆเลยว่ะ
ก็สั่นเข้าไปเอิ้นอีพ่อเลยเนาะ
โอเค ปะ
อุ๋มอิ๋มนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าคุณผู้ชม
น้องอุ๋มจ้า
น้องอิ๋มจ้า
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง
อุ๋มอิ๋มนะจ๊ะจ้า อุ๋มมื้อนี้เฮาสองคนสิพากันมาเฮ็ดอีหยังจ้า
มื้อนี้เฮาสองคนก็สิพากันมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆซดน้ำโกกๆสู่อีพ่อกินแม่จ้า นั่นก็คือเมนูต้มยำทะเลรวมมิตรหม้อไฟจ้า ว้าว
และนี่ก็คือหม้อไฟของเรานะคะ แต่ว่าเราใช้เป็นหม้อดินนะคะ คุณผู้ชม และนี่ก็คือวัตถุดิบต่างๆของเฮาเด้อจ้ากะสิมีกุ้ง มีปลาหมึก มีเนื้อปลาดอรี่ แล้วก็มีหอยเด้อจ้า ส่วนเครื่องต้มยำของเฮาเด้อจ้ากะสิมีพริกกระเทียมหอมแดงข่าตะไคร้ใบมะกรูด และกะสิมีคืนฉ่าย มีซี่หอม มีเห็ด มีไข่ไก่ แล้วก็มีนมข้นจืดเด้อจ้า และสิ่งที่ขาดบ่ได้นั่นก็คือ นี่เลยจ้า คนอร์ต้มยำก้อนสูตรใหม่เด้อจ้า
ว้าว อิ๋มเขาอยากซดน้ำโกกๆแล้วอ่ะ
<laughs> ก็สั่นเอาเป็นว่าเฮาไปเฮ็ดกันเลยดีกว่าจ้า
ขั้นตอนแรกค้างหม้อใส่น้ำลงไปรอให้น้ำเดือดบุบๆก่อนจ้า ใส่คนอร์ต้มยำก้อนสูตรใหม่จ้า 1 ก้อนเท่ากับน้ำ 1 ถ้วย แต่ว่าน้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดหม้อใหญ่ใส่ลงไป 2 ก้อนเลยจ้า บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มเลยจ้า เพราะว่าคนอร์ต้มยำก้อนสูตรใหม่เฮ็ดมาจากน้ำบักนาวแท้ พริกเผาแท้ อร่อยครบจบในก้อนเดียว ง่ายคักบ่ยุ่งยาก แต่ว่าไผอยากสิปรุงเพิ่มก็ได้ ตามรสชาติที่เจ้าของมักเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปใส่นมข้นจืดลงไปจ้า ตามด้วยเครื่องต้มยำต่างๆ ใส่ลงไปเลยจ้า ต่อไปใส่อาหารทะเลต่างๆ ลงไปจ้า ว้าว เป็นตาแซ่บคักจ้าคุณผู้ชม ตอนนี้เริ่มสุกแล้วเฮาก็สิใส่ซี่หอมขึ้นฉ่ายลงไปจ้า ป๊าด หอมกลิ่นต้มยำคัก สุกแล้วจ้าคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเฮาเอาไปจัดใส่หม้อดินที่เตรียมไว้เลยจ้า ขั้นตอนสุดท้ายใส่ไข่ไก่ลงไปเลยจ้า
เสร็จแล้วจ้าคุณผู้ชมสำหรับเมนูต้มยำทะเลรวมมิตรหม้อไฟจ้า ว้าว เย้ หุยอุ๋มขอยากซดน้ำโกกๆเลยว่ะ
ก็สั่นเข้าไปเอิ้นอีพ่อเลยเนาะ
โอเค ปะ
หอมกินต้มยำเตะดังพ่อมาเตะไก่พะนะลูกป๊าดบ่ได้แทนต้มยำอีหลาตัวนี้
แม่นแล้วจ้า น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดต้มยำทะเลรวมมิตรหม้อไฟให้อีพ่อกินเลยเด้อจ้า
ป๊าดหอม นี่พ่อซิมเบิ่งได้เด้อสันเด้อ
ได้จ้า
เอ้ย คือเป็นตาแซ่บแท้ หอม
ปาด
รสชาติเข้มข้น กลมกล่อม นัว แซ่บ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  ปาด มีฮอดเห็ด มีฮอดปลา
ปลาดอลลี่จ้ะ
ปลาดอลลี่ติลูก
แม่น
มีฮอดกุ้ง มีฮอดไข่ ปาด
มีหอย
เป็นตาแซ่บให้เว้ย มีฮอดปลาหมึก
ว้าว หอมหอมจ้ะ
หอมคักแท้ลูก นี่พ่อซิมปลา
แซ่บบ่จ้า
รสชาติเข้มข้นนัว เข้าเนื้อปลา แซ่บคักลูก
คันเห็นว่าแซ่บก็ตักให้น้องอุ๋มแน่เด้อจ้า ตักให้น้องอิ๋มนำจ้า
ได้ครับ
กลืนน้ำลายตามอีพ่อแล้ว
นี่ลูก โอ้ย
หอมตั้งแต่ตอนเฮ็ด แซ่บอะ
ครับ มันนัวจ้ะ รสชาติเข้าฮอดเนื้อเห็ดเลยเนี่ย พ่อถามเนี่ย คันแม่นเฮ็ดเอาอีหลี คันแม่นแม่กวางเฮ็ดให้นี่ มันแซ่บแฮงแท้
เฮ็ดเองจ้า มีหลักฐานนำ
เฮ็ดเอง ประตู
ก็สั่นอีพ่อก็เบิ่งเลยจ้า
อันอีหล่ามีอิหยังสิ่งดีๆ นี่ อีหล่าต้องแนะนำให้คุณผู้ชมเฮาฮู้จักนำเด้อลูก
โอเคจ้า สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากสิกินต้มยำแซ่บๆ อย่าลืมใส่คนอร์ต้มยำก้อนสูตรใหม่ เฮ็ดจากมะนาวแท้ พริกเผาแท้ อร่อยครบจบในก้อนเดียว ผู้ใดเฮ็ดก็แซ่บจ้า
แซ่บปานนี้ ไปเฮา แซ่บต่อไม่รอแล้วนะ
บ๊ายบาย
อุ้ย